เดินสวนธนฮะ ก็ ทีแรกกะว่าจะไป เที่ยวงานดูไฟที่ ไอ้เมืองโบราณอะ Light Fest แต่ว่าเพื่อนในเฟซเนี่ย บอกว่า คนเยอะมากเลย แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้มันมีความเสี่ยงเรื่องไอ้โควิดตัวใหม่เนาะ ที่มันเข้ามานะฮะ ผมว่าไม่เสี่ยงดีกว่า ก็ มาเที่ยวแถวบ้านน่ะแหละ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะ เนี่ยแล้วก็ คนไม่เยอะ ต้นไม้เยอะ คนไม่เยอะ อากาศก็โอเค ก็ดีเหมือนกันมีน้ำ นะ ไปเที่ยวสวนธนกันครับ ตรงนี้ก็คือทางเข้านะ ตรงกลางสวน เมื่อก่อนเนี่ย ตรงนี้เช้าๆเนี่ยจะมีมาเต้นแอโรบิกกัน จึกจักจึกจัก ก็เคยมาเต้นกับเขาอยู่ช่วงหนึ่งนะ การเต้นแอโรบิกตอนเช้าก็ดีนะ คือทำให้ เราได้ตื่นเช้าแล้วก็ แบบขยับเขยื้อนร่างกายนะ ตรงนี้มีคุณป้าเต้นกับตุ๊กตาอยู่ เห็นไหมดีออก ก็คนไม่เยอะนะฮะ เราก็เดินของเราไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราก็มี ที่ประจำที่เราเดินประจำของเรา นะฮะ จริงๆสวนธนเนี่ยก็ มาได้ทุกวันนะ คือมันใกล้บ้านนะ ขับรถมาแป๊บเดียว หรือถ้าจะเดินมาก็พอไหวนะ เหนื่อยหน่อย <laughs> คือกำลังดีคือปั่นจักรยานนะ แต่ว่า ช่วงนี้คือจักรยานมันพังละ ก็มีสกูตเตอร์ขาไถที่เอาไปเล่นเมื่อวานน่ะ ก็ไม่ค่อย work นะ คือ มันสู้ถนนกรุงเทพไม่ได้ <laughs> ตะปุ่มตะป่ำเยอะเหลือเกิน ถ้าพื้นเรียบๆเนี่ย โอเคเลย หรือถ้าไปไถในโรงงานที่แบบ พื้นลาดยางอะไรเงี้ย สบายนะฮะ เนี่ยแม้กระทั่งพื้นลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ ตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ย มันก็ชีวิตสกูตเตอร์ล้อเล็กอ่ะ มันก็ยากลำบากละนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราก็เดิน ตรงเนี้ย เดินออกกำลังกายไป อยู่กับธรรมชาตินะ สบายๆ แถวบ้านเราเอง นะฮะ ไป